คนละครึ่งพลัส การสั่งอาหารออนไลน์ที่เป็นไปได้และสะดวกสบาย แต่มีขั้นตอนอะไรบ้าง มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นกันเลย วันนี้เราได้มาเจอโอกาสดีๆ ที่เราได้เข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งพลัส ซึ่งให้เราได้สั่งอาหารและเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่4เจ้า คือ Grab Food LINE MAN Robinhood และ ShopeeFood ที่นี้เราได้รับสิทธิ์ในการสั่งอาหารตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทุกวัน แต่ถ้าเราจะใช้สิทธิ์ผ่าน ShopeeFood มีขั้นตอนและเงื่อนไขที่ต้องรู้ก่อนเลยนะ คนละครึ่งพลัสสั่งอาหาร ShopeeFood เริ่มวันไหนตั้งแต่กี่โมง โครงการนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ถึง 31 ธันวาคม 2568 และเราสามารถสั่งอาหารได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทุกวัน ขั้นตอนการสั่งอาหาร ShopeeFood ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัส เปิดแอปเป๋าตังแล้วคลิกไปที่แบนเนอร์ คนละครึ่งพลัส เลือกแบนเนอร์ Food Delivery แล้วกดเลือก ShopeeFood เลือกร้านค้าจากรายการ รวมร้านค้าคนละครึ่งพลัส เท่านั้นเพื่อรับสิทธิ์ เลือกเมนูที่ต้องการแล้วกด สั่งอาหาร ใช้โค้ดส่งฟรีแล้วกด สั่งซื้อ ค่าจัดส่งและค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กจะต้องชำระผ่าน ShopeeFood ก่อน หลังจากสั่งซื้อแล้วกดชำระผ่านแอปเป๋าตังและชำระเงินด้วยสิทธิ์คนละครึ่งพลัสภายใน 5 นาที เลือกใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสแล้วกดชำระเงินเพื่อใช้สิทธิ์ เมื่อชำระเงินสำเร็จรายการสั่งซื้อจะอยู่ในกำลังดำเนินการ คนละครึ่งพลัสสั่งอาหารผ่าน ShopeeFood รับโปรโมชั่นพิเศษ ต่อที่ 1 จ่ายค่าอาหารครึ่งเดียว ต่อที่ 2 มื้อถัดไปลดเพิ่ม 50% โค้ดลด 50% สูงสุด 75 บาท ขั้นต่ำ 150 บาท ต่อที่ 3 ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ ข้อควรรู้เงื่อนไขเกี่ยวกับการใช้งานคนละครึ่งพลัสสำหรับฟู้ดเดลิเวอรี่ผ่าน ShopeeFood การเข้าใช้งาน ลูกค้าต้องเข้าสู่แอป ShopeeFood ผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นเพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัส หลังจากเข้าสู่ ShopeeFood ผ่านแอปเป๋าตังแล้วต้องสั่งอาหารให้เสร็จภายใน 60 นาที หากเกินเวลาระบบจะยกเลิกการใช้งานอัตโนมัติ สิทธิ์คนละครึ่งพลัสจำกัดไม่เกิน 200 บาทต่อวัน แต่สามารถใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อวัน ภายใต้วงเงินสูงสุด 200 บาทต่อวัน การชำระเงิน ค่าจัดส่งและค่าธรรมเนียมอื่นๆ จะต้องชำระผ่าน ShopeeFood ตรงๆ การชำระค่าอาหารต้องดำเนินการผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น และไม่สามารถชำระผ่านแอป ShopeeFood ได้ หลังจากสั่งซื้ออาหารแล้วต้องชำระเงินผ่านแอปเป๋าตังภายใน 5 นาที และอยู่ในเวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา หากเกินเวลารายการจะถูกยกเลิก ลูกค้าสามารถรับส่วนลดค่าอาหารได้สูงสุด 200 บาท หากยอดเงินในแอปเป๋าตังน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าอาหารจะต้องชำระส่วนต่างเองผ่านแอปเป๋าตัง การใช้ส่วนลดและคอย โค้ดส่วนลดค่าอาหารและคอยของ ShopeeFood ไม่สามารถใช้รวมกับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้ สามารถใช้โค้ดส่วนลดค่าจัดส่งรวมกับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้ แต่ถ้ามีค่าส่งส่วนต่างต้องชำระผ่าน ShopeeFood ตรงๆ สิทธิ์คนละครึ่งพลัสจะคำนวณเฉพาะจากยอดค่าอาหารหลังหักส่วนลดค่าจัดส่งเท่านั้น การจัดส่งที่ร่วมรายการ การจัดส่งที่ร่วมรายการจะเป็นการจัดส่งแบบปกติ Delivery การจัดส่งแบบรับที่ร้านและการตั้งเวลาจัดส่งล่วงหน้าจะไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้ ข้อจำกัดเมนูอาหาร เมนูจากโปรโมชั่นดีล็อกราคา มื้อถูกชัวร์และ flash sale ซึ่งมีส่วนลดพิเศษแล้วจะไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสได้ การสั่งซื้อแบบกลุ่ม สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสสำหรับคำสั่งซื้อแบบกลุ่มได้ตามปกติ แต่ไม่สามารถเลือกคำสั่งซื้อกลุ่มแบบรับที่ร้านได้กับคำสั่งซื้อคนละครึ่งพลัส การขอรับการชดเชย หากได้รับสินค้าที่ไม่ตรงตามคำสั่งซื้อลูกค้าสามารถติดต่อศูนย์ช่วยเหลือเพื่อดำเนินการตรวจสอบและแก้ไข การชดเชยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือค่าอาหารและค่าจัดส่งและค่าธรรมเนียมอื่นๆ ลูกค้าจะได้รับการคืนเงินเฉพาะส่วนของค่าอาหารในรูปแบบคูปอง voucher เท่านั้น และไม่สามารถขอคืนเงินในรูปแบบเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีได้ การคืนเงินค่าจัดส่งและค่าธรรมเนียมอื่นๆ จะขึ้นอยู่กับวิธีการชำระเงินที่ใช้ในคำสั่งซื้อและช่องทางและระยะเวลาในการคืนเงินอาจแตกต่างตามประเภทการชำระเงิน รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการคืนเงินสามารถตรวจสอบได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือ บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาและตัดสินผลการคืนเงินหรือชดเชยตามดุลพินิจของบริษัทและตามเงื่อนไขของโครงการคนละครึ่งพลัสของภาครัฐ แล้วคุณพร้อมที่จะลองสั่งอาหารผ่าน ShopeeFood หรือไม่ มาลองเข้าไปดูและสั่งอาหารดูกันเถอะ มีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะ